สวัสดีครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับช่องโตโน่โตคุ Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว นี่กันครับผมนี่ ขนมแคมปัสลายใหม่ของเรานั่นเองนะผมนั่นก็คือลายของ ดาบพิฆาตอสูรนะผมนี่นะฮะจัดมา1แพ็คด้วยกันนะมี4แบบนะผมจะมีของทันจิโร่เซนิสึเนซึโกะแล้วก็ลูกพี่เคียวจูโร่นั่นเองนะครับผมเรนโงคุเคียวจูโร่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละแบบกันเลยต้นจากของทันจิโร่ก่อนเลยนะซองก็จะเป็นแบบนี้นะเหมือนขนมแคมปัสทั่วไปนะแต่มีลายนี่ทันจิโร่นะเป็นชื่อของทันจิโร่ดูนะแล้วก็เป็นเหรียญ นะผมสุดยอดสวยงามมาก นี่เป็นชื่อดาบพิฆาตอสูรนะ The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์นะครับผมนี่อันนี้เป็นโลโก้แคมปัสแล้วก็ดาบพิฆาตอสูรนะผม นี่ สวยงามมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแคมปัสนะ เป็นรูปขนมแคมปัสข้างในนะแล้วก็นี่ก็บอกนะฮะ พลังงาน60แคลอรี่นะน้ำตาล4กรัมไขมัน 1.5 กรัมแล้วก็โซเดียม40มิลลิกรัมนะครับด้านหลังก็จะไปประมาณนี้นะผมนี่ก็จะเป็นตัวเหรียญของเขานะเป็นวงกลมนะเป็นไม่ใช่การ์ดนะ นี่ก็จะมีรูปของ ทันจิโร่กับ เรนโงคุเคียวจูโร่อยู่นะ นี่อันนี้จะเป็นเหรียญทั้งสองนะมีทั้งหมด100แบบไม่สะสมด้วยกันโอ้โห โอ้เตรียม เงินคราวนี้นะผมโอเคไปดูที่ลายถัดไปกันบ้างนะผมของเซนนิสึนะมันก็เหมือนกันหมดนะแค่เปลี่ยนตรงรูปตรงนี้นะผมนี่ตรงนี้เป็นเซนนิสึนะฮะ กำลังใช้ปราณอัศนีแล้วก็หลับอยู่นะฮะใช่ไหม <laughs> หลับอยู่หลับอยู่ โอเคด้านหลังตรงนี้ก็เหมือนกันนะผม นี่ก็เป็นตัวการ์ดไม่ใช่เป็นตัวเหรียญนะเดี๋ยวเรามาแกะกัน แล้วก็นี่ ตัวของเนซึโกะจังนะฮะนี่ เสียดายไม่มีของกิยูนะเพราะอันนี้มันเป็นของภาค The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์นะฮะ นี่ อันนี้เป็น เหมือนเดิมครับนี่แล้วก็เดี๋ยว แล้วทำไมตัวนี้อันนี้ของเซนิสึเป็นสีดำอันนี้ของเนซึโกะเป็นรูปเดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่ต้องสนใจมันเดี๋ยวก็ต้องแกะอยู่ดีนะ นี่ก็ เป็นสวยงามนะมีทันจิโร่กับเนซึโกะจังนะฮะ น้องสาวสุดที่รักนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็น ซองนี้ซองที่4นะผมเป็น ลายของเรนโงคุเคียวจูโร่หรือทันจิโร่เรียกว่าลูกพี่เรนโงคุนั่นเองนะครับผม สวยงามชอบตัวนี้เหมือนกันนะ นี่ตรงนี้ก็เหมือนกันหมดนะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับผมทีละซองกันเลยนะเดี๋ยวผมจะแกะไอ้พวกนี้ออกจากซองให้หมดก่อนนะแล้วก็ มาแกะลุ้นกันอีกทีนะผมตอนนี้เราก็แกะออกจากแพ็คแล้วนะแต่เรายังไม่ได้แกะการ์ดนะเดี๋ยวมา ลุ้นไปพร้อมกันเลยนะผมมาเริ่มที่ใบแรกกันนะมี12ซองทั้งหมด มาดูใบแรกแกะออกมา ใบแรกของวันนี้จะได้เป็นตัวอะไร มาลุ้นกันครับเดี๋ยวมาดูก่อนด้านหลัง ตรงนี้ก็นะโลโก้แคมปัสนะฮะด้านหลังจังหวะนี้ อินโนสุเกะนะครับผมนี่เอียอย่างเท่เลยนะผมนี่ ก็จะ เป็น แบบที่77นะ79นะฮะนี่ สวยงามใบแรกของเราวันนี้นะขอให้ไม่ซ้ำนะเป็นกรอบสีฟ้านะฮะ ก็เป็นรูปของอินโนสุเกะนะฮะนั่งอยู่ ไอ้ยะเท่ๆมาใบตัดไปเอ้ยเดี๋ยวไอ้นี้มัน <laughs> แกะแล้วนี่วะโอเค ใบตัดไปกัน แกะออกมา พบ เฮ้ยมันแกะยากจังซองนี้ มาซองนี้ออกมาแล้ว ตัวนี้เป็นอากาสะนะอยู่ในเงามืดไปเลยนะผมนี่อากาสะอย่างเท่นะที่ใบตัดไปเลยนะตัดไปมา ติดกัน มาเอาออกมาเลยนะผม ปุ๊บไอ้ยะเซนิสึไอ้ยะอย่างเท่เลย โอ้ เซนิสึนะอย่างเท่เลยนะผม นี่ อย่างเท่อย่างเท่ สวยมากเป็นแบบที่54เหรอ54นะแล้วอากาศะเมื่อกี้เป็นแบบที่72นะ มาแกะกันต่อเลย ต่อเนื่องนะ แกะออกมา กล้องโฟกัสหน่อย ฟบไอ้ยะทันจิโร่นะฮะอย่างเท่นะฮะนี่อยู่มุมนี้หรือเปล่าดูมุมนี้มุมนี้ นี่อย่างเท่เลยอ่ะ ทันจิโร่หรือว่ามุมนี้แหละ นะตอนทันจิโร่นอนอยู่ใช่ป่ะนี่เป็นแบบที่เท่าไหร่อ่ะมาดูกัน เป็นแบบที่92เลยโอ้โหเยอะมาก อยู่ไปไกลเลยโอเคมาใบถัดไปกันเลยครับผมใบที่เท่าไหร่แล้วนะ ใบที่5แล้วนะผม พบ ลุ้นซ้ำไหม เย้ อิโนสเกะไม่ซ้ำนะผมท่านี้นะ นี่มัน คนละท่ากับท่าเมื่อกี้นะนี่คนละท่ากันนะ สวยงามเอาเรื่องเลยนะ สุดยอดสุดยอด กล้ามเยอะมากอิโนสเกะ มาใบถัดไปใบที่6นะฮะ โอเคละโอเคมา พบ ปริงทันจิโร่นะไม่ซ้ำนะโห วิหรือว่าเราจะได้ไม่ซ้ำเลย12ใบนี้12ห่อนี้ ถ้าไม่ซ้ำเลยนี่คือสุดยอดเลยนะผม แต่ว่ามันไม่น่าเป็นไปได้นะเอ้ยเดี๋ยวด้านนี้สีแดงก็อาจจะเป็น อากาศะซ้ำหนึ่งละซ้ำหนึ่งนะไม่เป็นไร อยากได้ลูกพี่เคียวจูโร่นะฮะ เฮ้ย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 เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ปริงรีบนถึงได้เลยลูกพี่เคียวจูโร่ใบแบบที่67นะฮะ ใบถัดไป ยอด เสียดายไม่มีของกิยูกับมุยจิโร่นะ ซ้ำ เปล่า เฮ้ยมันไม่ซ้ำนะ ใช่อันนี้แบบซูมเข้าไปหน่อยจะเป็นแบบนี้นะมันไม่ซ้ำกันอันนี้เป็นแบบที่ เท่าไหร่อะ61อันนี้67นะไม่ซ้ำนะ มันแบบอันนี้ ซูมเข้าไปหน่อยเป็นแบบนี้นะไอ้ไม่ซ้ำไม่ซ้ำโชคดีโชคดีมาใบถัดไปกันนะผม ฟริงนี่ทันจิโร่นะผมตอนที่ ฝันอยู่นะแล้วก็เนซึโกะ เผาตัวนั่นแหละ เป็นเดี๋ยวนะใบที่แบบที่ เท่าไหร่ เดี๋ยว ใบที่48นะมาไปถัดไป ว่าไปแล้วเรายังไม่ได้เนซึโกะจังเลยนะเฮ้ยเดี๋ยว เย้อากาศะแบบนี้นะผมนี่อสูรข้างขึ้นที่3นะฮะ นี่ ใบสุดท้ายของเราในวันนี้นะผม จะได้ใบอะไรนะ ปุ๊บทันจิโร่ สุดยอดอ่ะเป็นตอนที่ฝันอยู่นะเดี๋ยวไม่สปอยอะไรมากนะไปดูกันเอาเองนะผมในตอน ภาครถไฟสู่นิรันดร์นะ The Movie นะแล้วก็ได้ข่าวว่าจะมีภาคใหม่ออกมาแล้วนะเป็นตอนหมู่บ้านช่างตีเด็ก หมู่บ้านช่างตีเหล็กนะก็ไปดูกันได้นะ ก็น่าจะฉายตอนปลายปีมั้งไม่ก็ต้นปีนี้นะ อันนี้เป็นแบบที่36นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้แบบไหนกันมาบ้างนะผมผู้ชมไม่น่าเชื่อนะมีซ้ำแค่แบบเดียวเท่านั้นนะพี่เท่ากับเราได้11แบบนะใน12ซอง ถือว่าโชคดีนะมีซ้ำแค่ใบเดียวเท่านั้นปกติดวงผมไม่ได้ดีขนาดนี้นะเฮ้ยมีซ้ำแค่อากาศะใบเดียวนะใบอื่นไม่ซ้ำนะ11ใบนะนี่มาไล่ดูกันแต่ละใบกันก่อนนะเมื่อกี้อาจได้ให้ดูรายละเอียดไม่ชัดนะ นี่ใบแรกของเรา ผมเรียงตามนี้หมายเลขแบบที่เท่าไหร่ผมเรียงตามนี้นะ ไม่ได้สุ่มว่าอะไรใบก่อนมาก่อนมาหลังนะ ผมเรียงตามหมายเลขนะ อันนี้แบบที่ 27 อิโนสเกะนะฮะ นี่ สวยงามมากตอนใช้ปราณสัตว์ป่าเขี้ยวที่ 7 หรือเปล่าคุณเปิดประสาทสัมผัสหรือเปล่าตอนหาอสูรนะ ได้ก็มีของเนซึโกะนะ ยังไม่ได้ทีนะ ของเอ็นมุด้วยนะอสูรข้างแรมนะ นี่ นี่ที่สองก็จะเป็นทันจิโร่นะครับผมนี่ใบที่ 33 นะ แบบที่ 33 นะ นี่กำลังยืนงงอยู่ หวัดดีไอ้น้อง ไปทำอะไรมาไม่ใช่นะ อันนี้ภาคเอาเองนะ ไม่ได้มีในหนังนะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้เป็นตอนอยู่ในฝันเหมือนกันนะสองอันแล้วก็ชักดาบออกมาอ่ะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในฝันนะแบบที่ 48 นะเมื่อกี้อันนี้ 33 กับ 36 นะ นี่ แบบนี้แบบที่ 48 นะ นี่ เป็นทันจิโร่เมื่อก่อนนะ ที่มัดผมไว้ข้างหลังนะฮะ โอเคไปต่อไปเซนิสึครับ นี่ไอ้ยะเราได้เซนิสึแค่แบบนี้เองอ่ะ ไม่ได้ตอนที่ใช้ปราณอัศนีนะไอ้ยะ นี่เซนิสึตอนที่ฝันอยู่เหมือนกัน ใบถัดไปลูกพี่เรนโงคุนะ นี่สองอันนี้ มันไม่ใช่ใบเดียวกันนะ หลายคนบอกว่าใบเดียวกันไม่ใช่นะ คือใบนี้มันจะซูมอยู่ข้างนอก แล้วก็ซูมเข้าไปอีกก็แบบนี้นะ เห็นไหมอันนี้สังเกตง่ายๆ อันนี้เห็นผมเข้มกว่า นี่เห็นผมอ่อนกว่านะสีอ่อนๆนะโอเค แบบที่61กับ 67 นะฮะ ใบถัดไปนะผม อันนี้เป็นของ อะไรอากาสตะนะฮะ นี่เป็นอสูรข้างขึ้นที่ 3 นะฮะ นี่อยู่แบบนี้นะฮะ ตอนเป็นคนที่สู้กับลูกพี่เคียวจิโร่นะ แล้วก็ผลแพ้ชนะเป็นยังไงก็ไปดูกันในซีรีส์กันเอาเองนะ The Movie นะฮะ เออ ไปดูกันเอาเองนะว่าเป็นยังไงใครชนะใครแพ้นะ อันนี้เจ็ดใบที่ 73 กับ 72 คือ อันนี้ต้องมาก่อนดิ เออ มาใบถัดไปนะผม นี่เป็นอิโนสเกะแบบที่ 79 กับทันจิโร่แบบที่ 92 นะ ตอนที่ทันจิโร่กำลังยังไงนอนอยู่ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นอิโนสเกะอวดกล้ามอยู่นะ นี่กล้ามจันสวยปะล่ะไอ้น้อง เออ มาครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ